มาตรา แปดสิบหก ให้นำบทบัญญัติมาตรา ห้าสิบแปด มาใช้บังคับกับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างตามหมวดนี้โดยอนุโลม มาตรา แปดสิบเจ็ด ในการจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ผู้ให้บริการต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรม หรือวิศวกรรม แล้วแต่กรณี ผู้ให้บริการตามวรรคหนึ่งที่เป็นนิติบุคคล ต้องเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสภาวิชาชีพนั้นๆด้วย มาตรา แปดสิบแปด ผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐ ต้องไม่มีส่วนได้เสียกับผู้ประกอบการงานก่อสร้างในงานนั้น ทั้งนี้ตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด มาตรา แปดสิบเก้า ในการดำเนินงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างแต่ละครั้ง ให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง เพื่อรับผิดชอบในการดำเนินงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างนั้น องค์ประกอบ องค์ประชุม และหน้าที่ของคณะกรรมการตามวรรคหนึ่ง ให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด ค่าตอบแทนคณะกรรมการตามวรรคหนึ่ง ให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนด มาตรา เก้าสิบ ในการพิจารณาคัดเลือกผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาคัดเลือกผู้ให้บริการที่มีแนวคิดของงานจ้างที่ได้คะแนนด้านคุณภาพมากที่สุด อัตราค่าจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา เก้าสิบเอ็ด การจัดทำประกาศเชิญชวน หรือหนังสือเชิญชวน ผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง ให้เข้าร่วมการยื่นข้อเสนอ และการประกาศผลผู้ชนะ หรือผู้ได้รับการคัดเลือก ให้นำบทบัญญัติมาตรา หกสิบสอง และมาตรา หกสิบหก มาใช้บังคับโดยอนุโลม มาตรา เก้าสิบสอง รายละเอียด วิธีการและขั้นตอน งานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง ที่ไม่ได้บัญญัติไว้ในหมวดนี้ ให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด